สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูกบริษัท พี จี พี กรุ๊ป จัดฝึกอบรมการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุแก่กลุ่มอสมตำบลบางแก้วและผู้สนใจจังหวัดสมุทรปราการที่ห้องประชุมใหญ่ชั้นสี่โรงแรมเบย์ถนนศรีนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการทีมงานเดอะเบียร์กรุ๊ปนำโดยนายฐากูร เชาว์สังเกตเบียร์ประธานผู้บริหารทีมงานเดอะเบียร์กรุ๊ปคุณชุติมนการชอเจริญยิ่งพร้อมด้วยทีมงานกลุ่มสมุทรปราการจัดการฝึกอบรมการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการสำหรับโครงการจัดฝึกอบรมการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุในครั้งนี้จุดเริ่มต้นมาจากนายฐากูร เชาว์สังเกตประธานผู้บริหารและทีมงานเดอะเบียร์กรุ๊ปที่เป็นต้นคิดจากแจกผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาการเสื่อมของร่างกายโดยนำเอาโกเอ็นโปรตีนและผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพประกอบด้วยโกไลโปรตีนชนิดเม็ดแคปซูลเสริมสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างหลักของร่างกาย สอง น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวผสมโคคิวเทนเพิ่มไขมันดีลดไขมันเหลวฟื้นฟูหลอดเลือด สาม แคลเซียมแมกนีเซียมซ่อมสร้างกระดูกให้แข็งแรง สี่ กลูตาไทโอนล้างตับขับพิษ ห้า โปรไบโอติกปรับสมดุลลำไส้เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายทั้งนี้เพื่อนำมาบอกกล่าวให้กับทีมงานและผู้สนใจในการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงอายุและอยากให้ทุกคนได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางบริษัท พี จี พี Group ได้รับการสนับสนุนจากท่านดรมานพวัฒนวงศ์วิบูลย์ประธานบริหารบริษัท พี จี พี Group ซึ่งท่านเป็นผู้คิดค้นวิจัยผลิตภัณฑ์โกเอ็นโปรตีนและผลิตภัณฑ์อื่นของทางบริษัทมากกว่า สามสิบห้า ปี โดยนำเครื่องผลิตภัณฑ์ไฮโดรไลซีนมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์มาผลิตที่ประเทศไทยและเป็นคนไทยที่ได้รับรางวัลระดับโลกและส่งออกผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางบริษัทไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาอันดับหนึ่งของไทยโดยการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้มีชาวอสมตำบลบางแก้วกลุ่มสตรีศูนย์เรียนรู้โรงเรียนผู้สูงอายุประธานคนพิการตำบลบางแก้วและผู้ที่สนใจในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมอบรมจำนวนกว่า สองร้อย คนเพื่อให้เข้าใจในผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางบริษัทก่อนที่จะบอกต่อยังผู้ที่สนใจต้องการดูแลสุขภาพคนในครอบครัวและคนอื่นๆในลำดับต่อไปสำหรับผู้ที่ต้องการทดลองและสนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางบริษัท พี จี พี Group เขตพื้นที่สมุทรปราการสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณถากูลเชาสังเกตเบียร์หรือคุณชุติมนการชอเจริญยิ่งตุกตาโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด เก้า สี่ หก
ท่านนายแพทย์ท่านนี้นี่นะฮะท่านเป็นแพทย์แผนปัจจุบัน รักษา
ครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับก็วันนี้ที่เราจัดงานกันเนี่ยก็คือ เรามีวัตถุประสงค์ที่จะมาเผยแพร่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับการที่เราจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเนี่ยเราต้องใช้พวกสารอาหารอย่างไรนะครับซึ่งเรามองว่า ในการสาธารณสุขปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้ ผู้ป่วยเนี่ยนะครับถ้าเราไปตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมันจะโอ้โหล้นมากเลยนะครับแล้วคนเก่าไปก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นคนใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นระบบสาธารณสุขของประเทศเรามันก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับนี่บังเอิญบริษัทเราเนี่ยเราทำเรื่องสารอาหารในการที่จะช่วยทำให้สุขภาพโดยรวมนะครับเพราะมนุษย์เราเนี่ยจะมีความแข็งแรงได้ก็ต่อเมื่อได้รับสารอาหารที่สามารถเอาไปใช้ร่างกายเอาไปใช้ได้เลยใช้ได้จริงๆนะครับในการที่เราจะสามารถสร้างเซลล์ใหม่เพื่อทำให้อวัยวะต่างๆของเราแข็งแรงนะครับซึ่งบริษัทเราเนี่ยนะครับเราก็ได้ทำเรื่องนี้มา
ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับที่เรามาร่วมกันวันนี้นี่นะก็บทบาทอสมมีอะไรฮะแก้ข่าวร้าย
นานถึงยี่สิบเจ็ดปีนะครับ แล้วก็เป็นผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับแล้วมีการส่งออกทั่วโลกหลายประเทศนะฮะ
กระจายข่าวดี วันนี้เราจะกระจายข่าว
แล้วก็ประเทศที่เราส่งออกได้เยอะที่สุดก็คือที่
นะครับแต่ว่าการที่เอาข่าวจะนำไปกระจายเนี่ย
สหรัฐอเมริกานะครับ นั้นเราเองเราก็จะต้องการอยากจะมาเผยแพร่ให้ชาวสมุทรปราการเนี่ยได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของเรานะครับและเรามองเล็งเห็นว่า
เราต้องทำความเข้าใจก่อน เข้าใจในข่าวสารตรงนั้นก่อน นะครับกระจายข่าวดีที่บริการจะเห็นว่า เฮ้ยถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้
ถ้าเราร่วมมือกับหน่วยงานราชการเนี่ยก็จะช่วยสามารถที่จะทำให้
เราควรจะทำอย่างไรนี่นะครับอันนี้จะเป็นบทบาทอสมก็ที่สสททั้งหลาย
ผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยติดเตียงหรือว่าจะต้องเสียเงินในการที่รักษาดูแลสุขภาพเนี่ย
นะฮะ ทีนี้ตอนช่วงพอ หลังจากที่ อสมปฏิบัติงานมาเรื่อยๆก็มีผลงานเยอะแยะ
ปีปีหนึ่งอีกไม่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับซึ่งจากประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ยเราก็พบว่า
นะครับ แล้วตอนที่ได้ค่าตอบแทนหกร้อยบาท
ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเนี่ย
นะฮะหกร้อยบาทเนี่ยผมก็เถียง
เมื่อ มีการรักษาโดยทางการแพทย์พร้อมกับมาใช้พวกสารอาหารเหล่านี้เนี่ย
นะครับเพราะมีคนเสนอเยอะมากเฮ้ยให้ห้าร้อยให้สามร้อย
จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเหล่านั้นเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้เร็วนะครับ
นะครับบางคนก็บอกแปดร้อย บางคนหนึ่งพัน
และก็
นะครับผมบอกเอางี้
สมมุติว่าเคยเข้าต้องไปหาหมอเนี่ย
ทีมงานที่ของผมนะ
ทุกๆสามเดือนทุกๆสองเดือนเนี่ยนะครับก็อาจจะเหลือแค่ปีละครั้งเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องสาธารณสุขก็จะลดลง
บทบาทอสมคือข้อเอาข้อละร้อยก่อน ถ้าทำงานได้ผลข้อละร้อยโอเคเดี๋ยวขึ้นให้
ประชาชนก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับหน่วยงานราชการก็สามารถเอาเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นอีกมากมายนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะทีมงาน
ที่ประชา โอเค นะฮะเดี๋ยวเราก็มีหลักสูตรอสมเชี่ยวชาญ นะครับ นะฮะเข้าคอร์สเราพอเข้าคอร์สเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้ประมาณสัก
ของทางสมุทรปราการนี่นะครับที่ ที่
หมื่นห้าอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยไม่ใช่หมื่นห้า
ร่วมกันในการจัดประชุมเพื่อเผยแพร่ ทำให้
พันห้า
ชาวสมุทรปราการได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลและฟื้นฟูสุขภาพได้เป็นอย่างดีนะครับ
นะ ครับแต่ว่า องค์กรอิสระแบบนี้นะครับ
นี่คือวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้นะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
Audio Jungle.